สวัสดีค่ะ สวัสดีช่องแองจี้ จุตนาอินลำ Official นะคะ น้ำหน้า โอ้ย แม่หน่อยวันนี้คิดว่าจะได้ตุ๊กตาตัวใหญ่ไหมคะ <laughs> วันนี้จะได้ตุ๊กตาตัวใหญ่ไหมคะ แน่ใจใช่ไหมคะ
มาลักยิงบ่เอิ้น ลักยิงบ่เอิ้น พี่กา พี่กาบ่เอิ้น
อ่ะแล้วเขาเจ้าก็มาเปิดไฟ แนมเห็นเตี่ย
นั่น
เอา
นี่ เปียกกองนี่นี่อยู่เปียก
คือบ่นี่
อย่ามาวุ่นวายกับเรา
เด้อนี่นี่คือหรอกเบิ่งหงายก้อนรุ่นตัวเนี่ย
เออ
ปั้งนั่น
แขนยาวแขนสั้นแล้วก็บ่ได้แล้ว
เอาไปนั่นดิ
พระนนท์ได้กี่ลูกแล้วนี่
ผู้หลักของนี่นี่แม่นเบิด
แม่นอยู่บ่
อ่า
นี่
ดอกไหนดอกนั่นตัวนี้ไหม
ของแท้ของแท้ นี่
โอ้ยถ้าพ่อขี่กับปอมอยู่ละวันมายังหรอกเนาะ
<laughs>
พี่ก็บอกว่ายืนทางไหนพี่เนี่ย ก็ยืนทางไหนพี่
นี่
เอาอีเป็นยัง ปั้งนั่นตกทุกดอกเนาะ
บ่ล่ะสิได้ยินที่ละลูกบ่ที่ละล่ะบ่ได้พ่อลูกเลยกูสิยิงได้
นั่น
มา
ไม่หน่อยกับบ้าที่แน่นอนแต่ว่า
แน่นอนแฮง
เอาไปเขาได้เลย เอาไปเลย
จังขี่กระป๋อมมายังเนาะเพิ่นว่า
เอาไปเลยพนุมาเนาะบอกเพิ่นแล้ว
ใส่ละตุ๊กตาตัวใหญ่
บ้าก็เหม็นแต่ว่า ปั้งนั่น
<laughs> พระเอกเจ้าเฮ็ดหยัง
แน่นอนแต่ว่า
มันบ่ลง
นี่แน่ อุ้ย
สุดยอดใช่ป่ะ
เดี๋ยวเพิ่นเดี๋ยวตัวก็ว่าพ่อลาพ่อลาเพิ่นสิว่าเนี่ย
เออ
ขี่กระป๋อมบ้านนกคู่ดับย้อนไปหน่อยแล้วว่าซั่นนี่
นี่
ทุกดอกอีหลีเนี่ย
ไม่พลาดสักโลกค่ะตอนนี้
เป็นน้อยแม่ค้าก็ว่าพ่อก่อนเด้อ
แม่หน่อยไม่พลาดสักโลกค่ะตอนนี้
บ่ได้บ่ได้แนวนี่
หมดแผงแล้ว นี่ โอ้ย มันบ่ตก
แน่นอน
อันนี้เขาบ่คิงเขา
เบิดไปเนี่ย
เอาอีกจักบาท ห้าสิบเมื่อกี้
เพิ่นยิงได้อีหยังแบบใดเนี่ยจังไดเนี่ย
เอาอีกห้าสิบค่ะ
เพิ่นเอามาแลกว่าแม่นแต่เพิ่นนับตัวเรามาแลก
ตัวนี้ถ้าห้าสิบห้าได้ตัวหน้า
ได้เด็กไป
ห้าสิบห้าตัวตัว
แม่น้อยไปดูเด็ก
แจ
ไปโดดเด้งดึงกัน
เด็กดึงมันสิขาดบ่
ขาดดิ
บ่ขาดหรอกผู้เดียว
เก็บอื่นใส่เก็บนี่ ไปไป
บ่บ่นี้
ได้บาทแม่ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาท
เมื่อกี้นี่ก็ห้าสิบเป็นร้อยหนึ่ง สองชุด
เนี่ย
สไลเดอร์เลยรอสไลเดอร์รอ
แถวแถวล่างแม่ เอาแถวล่าง
ดอกก็ดอก
เอาแถวนี้ เอาแถวนี้
หนึ่ง
เอาแถวนี้เลย
ปะเอา
ว้าว เอาใหม่ นี่แน่
อ๋อมันอ่อนแล้วอีกเวลา
ป้าบ่ผาดพ่อลูก
เนาะปักปักปัก
ยังว่า
นี่ยังได้ระบาด
สมเขาเจ้าว่าอันกระป้อมอยู่บ้านบ่เหลือพ่อโตนั่นล่ะ กระป้อมนกอยู่บ้านบ่เหลือพ่อโตแล้วจังสี่ นี่แน่
แม่เรียนยิงปืนมาก
เดี๋ยวเดี๋ยว
แม่ทุกดอกเลยเหรอ
โอ้ย อายเอาตัวใหม่ เอาตัวใหม่
เปลี่ยนปืนเปลี่ยนปืน ว่าจะปล่อยวางเมื่อกี้นี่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  นี่ ใส่ไปดูเลยมันล่าไหม
โอ้ยหนีเอาแถวนี้เมีย
บ่นี่ ปืนมันบ่น่ะ
เอาตัวนี้เบิ้ง
เอา
เอาก็ดีดเองนี่นี่
ลันเนี่ย
ไปเด็กหน่อยที่ฟ้า
แถวนี้แถวนี้
ดอกนึงครับ ปิดไฟก่อนเดี๋ยวเดี๋ยว
แถวนี้แม่
อ๋อ เฮ้ยมันจะมีละ
เออเฮียแล้วทีนี้เอา
อันใหญ่เนี่ยอันเล็กอ่ะ
เออ
เอาแกะ แกะเอานี่ บ่ลงเหรอ
เอาละ ศึกศึกดวลปืนระหว่างพ่อนนท์กับแม่หน่อย
ไปแล้วบัด
ไปแล้ว
ดอกเดียวเนี่ย
ปาน เออ โอ้ย โอ้ย ลูกสุดท้าย นี่แน่ ปิดท้ายด้วยการตกไปเลยจ้า อุ้ย เขาว่าให้เอาปืนลังใส่กัน
แจ็คโตแม่
สองสี่หกแปดสิบสิบสองสี่สิบหกสิบแปดยี่สิบยี่สิบสองยี่สิบสี่ยี่สิบหกยี่สิบแปดยี่สิบเก้า สามสิบมั้ง
เอาแป๊บนึงนะจ๊ะ
โอเคค่ะพี่น้องพบกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า
ป้าทำไมทำไงถึง